มีแฟด
Hawk out. Blinded. Hawk out.
โซว่าโลโซว่าโลโซว่า149
กูโลกูโลกูโล
ถอย
Hawk out.
ไอ้สัตว์
Blinded.
กูทามิ่ง ต้องเลือกละเจอไหนก็ทวงนั่นแหละ
โอ้ยปืนมัน
จีจี้มึงตายจีจี้ห้ามตายจีจี้ห้ามตายรอรอ
Spike planted.
Oh my gosh shit
ไม่มีอะไร
กูพลาด
กูมีกำแพงเฮ้ยอยู่เนสอยู่เนสเนสเนส
ไม่น่า เลย
เดี๋ยวก่อนไอสัตว์อยู่กำแพงกูแม่งงี้เดี๋ยวก่อน
กำแพงกำแพงกู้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 กูดูให้กูดูกูดูให้
มันน่าจะช็อกได้
กำแพงกู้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 กูดูให้กูดูกูดูให้
มันน่าจะช็อกได้ไปสองนัดไม่ตายเฉย
เป็นแค่
โอ้โห
เอ้ยนี่เพลงนี้ที่กูสอนกู
ของกู
หลอนหลอนหมอนอยู่ไหนหลอนหลอนหมอนอยู่ไหนหลอนหลอนหมอนอยู่ไหน
ยิง
หัว ยิงหัวแรงๆกูนั่นไงกูว่าแล้วสิ่งที่กูคิดอี เชี่ยหิวโคตรโกง
อยู่
โอ้ยเชี่ยอยู่หน้าประตูหน้าประตูสวยจีอยู่ใน site สองตัว
ห้อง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 
น่าจะ back site นะ
อยู่ในซ้ายตัว
ลบ30ลบ30ลบ30
One enemy remaining.
กู้
กูเลยกูเลยกูเลย
นั่นเดี๋ยวเสียลงแล้ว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 
ต้องแฝงว่ะ
อายุวันโนสุขังพลังคือตาสถานฟ้า
บีบี
จีจียิงมิดหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยป้อง
อ๋อเอาสิ
Hawk out. Blinded.
จีออกมาจีออกมาไม่เอาจีออกมาไม่เอา
Out of my way.
จีออกมาไม่เอา
เหี้ยแม่งวิ่งเข้ามาแบบ
กูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่
เอ้ย
โอเมนล่าสุดเข้าบีไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอ
B หรือ A B หรือ A
Spike planted.
Seek them out. Found one.
ปล่อยสองสี่เลยเว้ยทีมกู
เฮ้ยไม่โดน
เฮ้ยมัน off มัน off
เฮียจีโฮอย่าง
ปีมันปีมัน
จะเล่น off ปะ
ไม่น่า
จะเล่น off ไหม
เร็วๆมา
มันวางบี
จีโฮด้วยจีโฮด้วยเออตรงนั้นอะ
มันยังไม่วางวะ
Blinded.
30 seconds left.
โอ้ยวิปโอ้วิปแบบวิปแบบวิป
มาไปเลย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 
มันยังไม่วาง
สวยดิ19วิเฮ้ยอยู่ฮัทอยู่ฮัทหนึ่งตัวสกรีนหนึ่งตัว
10 seconds left.
ไม่น่าทันไอ้ทันไว
ทันทัน
ห้าวิ
ปีหนึ่ง
Spike planted.
สวย
เออ
มีบูมบอท
มันวางเหี้ยด้วยนะ โอเคสองตัว
อุ้ยอุ้ยเมน
อันนี้
เอาสิ
ตายเหี้ยโชคดี เหี้ยน้องวิ่งหนีสัตว์
อยู่ไหนอยู่ไหน
อะไร
อยู่ไหน
โอ้โหไม่ทัน
ทัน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 
แต่ยังไม่ลง
การหายใจทุกคนไอ้ผู้อย่ามองไอ้ผู้อย่ามอง
ปรากฏว่า อุ้ยคีย์บอร์ดกูหลุด
จบเลยนะไอ้เหี้ย
I know.
ซารังเฮเดียว
warp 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 ที่ไหนอะ
สวยไหมวับวับวับโอเค
ตายตายตาย
กูผิดสองคนเพราะกูยิงไปคนหนึ่งลืมโทษที
back site back site หมดเลย
มาแล้ว
นี่อยู่
mid mid
ตรงนี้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 
ตาย
อุ้ยยิงหน่อย
Reloading.
stun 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 stun
เออยิงกูทันได้ไงวะกูอยู่หลัง
อยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึงอยู่ตรงนี้ตัวนึง
One enemy remaining.
อ้าว bomb drop สวย
Spike down A.
ไม่โดน
Spike spotted A.
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
Last player standing.
ไหนวะ
ข้างบนเนี่ย
บนหัวมึงอะบนหัวมึงอะดิกู
เข้าไปแล้ว
แอบไปแอบไปโอ้ my god โอ้
โอ้วิ
my god ลงมายิงสแปมเข้ามา
เจ็ด
30 seconds left.
ยิงตัวเองก็ไม่ได้
วิ่งไปแล้วมั้งวางบีจะต้องเห็นก่อนว่า
กูยิงไป15
โอเคนัดเดียวแต่แม่งเจ็บเจ็บ
Oh hello there
เฮ้ยที่นี้เลย
Hi there
ไอ้นิว
ตามคลิปไอ้นิวเลย Hello there
มีสะดุ้งอยู่เมื่อกี้
Healing over here.
แบกเข้าไปซ้าย
โอ้ยเหี้ยสองคน snowman คน snowman มี
One enemy remaining.
โอเมนอีกคนโอเมนโอเมนอีก snowman อ้อมอ้อมอ้อมไปแล้ว
เช็คเช็คมุมด้วยนะกูว่าแล้ว
ยิงมันยิงมันอย่าให้มันตายเอ้ยมาแล้วตายออกมา
อัดอัดอัด
มี
เนี่ยแจ็คสู้แน่ได้บอก
ช่วยยิงช่วยยิง
โอ้ย มันปืนใหญ่อะมันปืนใหญ่ระวังนะเศษอยู่นี่สองตัวแล้วอุ้ย
อุ้ยโอ้โห
อยู่ซ้ายใกล้
Last player standing.
โอ้ โทษอุ้ยเหี้ย
ยังไม่เห็นโอเมน
One enemy remaining.
โอเค
งง
ต้องไม่เปลี่ยนปืนวะมันมีปืนใหญ่นะ
นาย
เรียบร้อยเผลอเฉยเฮีย
แล้วล่าสุดยังอยู่ boiler ไอ้เหี้ย
อุ้ยโหตาย
โอ้
อยู่
สกิน
main หนึ่ง
สกันสกิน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 สกัน
วางได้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 
One enemy remaining.
อยู่ main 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 เฮียอยู่ main
อยู่ B
mid mid mid
เฮ้ยกูมีสองคนไอ้หนูพี่มีสองคน
กูมาให้
ระวังไอ้กู
ใช่ไม่ใช่
Snowman
Snowman Snowman
Snowman สอง
จีระวัง
ไปตัว
น้องวางเฮ้ยยิงหน่อยสวยโอ้กูโดน
กดที่กดกดที่กด
อุ้ย Snowman
ข้างบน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 เต็ม
เอ้า
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง
หลัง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 
สวย
ข้างบนหนึ่งตัว
Snowman หนึ่งข้างบนหนึ่ง
ตัวข้างบน
โอเคข้างบน
ข้างบน default สวย GG
Attackers win.
มึงจะเป็นนินจาเหรอเศษ
Satchel out.
แต่เท่าไหร่